สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับแท่นตัดไฟเบอร์นะครับ MIXPRO นะครับ รหัสสินค้าคือรุ่น ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์สองสอง นะครับเป็นแท่นตัดไฟเบอร์ MIXPRO ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับภายในกล่องนะครับจะมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับคือคือจะมีเป็นใบรับประกันนะครับเป็นใบรับประกันนะครับตัวนี้รับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับเราจะมีบอกไว้แล้วนะครับภายในใบรับประกันนะครับเงื่อนไขต่างๆในการรับประกันนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับจะบอกเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับคู่มือการใช้งานข้อควรระวังนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นแปรงถ่านนะครับตัวนี้คือมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นแปรงถ่านคาร์บอนนะครับตัวนี้จะมีประสิทธิภาพคือทำให้หมดช้านะครับลูกค้าสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะครับแล้วก็แปรงถ่านก็คือเราหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ที่ขาดไปได้ตัวหนึ่งก็คือนะครับเป็นประแจนะครับตัวถอดตัวถอดตัวถอดน็อตนะครับตัวถอดตัวใส่นะครับตัวนี้สำคัญนะครับแล้วก็เรามาดู product นะครับรูปร่างหน้าตาของสินค้านะครับแท่นตัดไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้วนะครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับผม ก็จะมีนะครับตัวนี้ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเราจะมีใบตัดนะครับแถมในตัวให้อีกหนึ่งใบนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับเวลาลูกค้าจะยึดชิ้นงานนะครับสะดวกสบายครับผมรวดเร็วด้วยนะครับนี่นะครับจะเป็นระบบนะครับจะเป็นระบบนี้นะครับทำให้ลูกค้านะครับที่จะใช้ยึดและ ถอดชิ้นงานออกจากตัวเครื่องนะครับจะมีความรวดเร็วนะครับตัวนี้จะมีหมุนได้แน่นหนานะครับ อีกอย่างหนึ่งครับข้อดีของมันคือสามารถนะครับปรับตัดสี่สิบห้าองศาได้นะครับตัวนี้เราใช้ประแจขันใบตัวเดียวกันนะครับ การปรับนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยจะมีสเกลบอกนะครับจะมีสเกลบอกในการปรับตัดสี่สิบห้าองศานะครับตัดทั้งซ้ายทั้งขวาได้ครับ นะครับปรับซ้ายขวาได้นะครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนะครับถอดเปลี่ยนใบนะครับของเราจะเป็นสลักนะครับสลักนะครับดัน นะครับในการถอดเปลี่ยนใบนะครับ แปรงถ่านนะครับของเราจะถอดแปรงถ่านนะครับระบบเปลี่ยนแปรงถ่านจะอยู่ภายนอกนะครับไม่ต้องถอดฝาครอบออกมาครับ ตัวนี้ของเราจะเป็นนะครับคอยทองแดงแท้ทุ่นทองแดงแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะให้ความร้อนช้านะครับ เป็นขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับสามารถใส่ใบทั่วไปได้ครับแบรนด์อื่นนะครับแบรนด์ตลาดทั่วไปนะครับใบสามารถใส่ได้นะครับกำลังวัตต์ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับความเร็วรอบของเราจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อหนึ่งนาทีนะครับตัวนี้ขนาดน้ำหนักเบาตัวฐานนะครับจะมีความแข็งแรงนะครับเพราะว่าจะเป็นนะครับเป็นเป็นเป็นเหล็กนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสองกิโลนะครับสามารถยกขึ้นที่สูง ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะประกันนะครับในเรื่องของทุ่น field coil นะครับเราจะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากได้แท่นตัดไฟเบอร์นะครับรุ่น ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์สองสอง นะครับไปใช้งานสามารถนะครับเข้าไปซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายได้นะครับทั่วประเทศนะครับ ก็ขอฝากสินค้าใหม่ๆไว้ด้วยนะครับส่วนลูกค้าที่อยากติดตามหน้าเพจนะครับก็จะมีเพจของบริษัทนะครับเราจะลงคลิปใหม่ๆให้ดูอัปเดตตลอดนะครับสามารถมาเข้าชมได้นะครับเข้ามาติดตามได้นะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ